แนะนำให้มาเรียนเลยนะคะ จะบอกว่าไม่เสียดายเงินเลยกับที่เสียไปคอร์ส private เงี้ยเป็นคอร์สที่ดีมากสำหรับเพื่อนๆที่ลังเลไม่ต้องลังเลเลยค่ะ พี่แนะนำค่ะ คุณครูสอนดีและเข้าใจทั้งคู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อแมวนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Vitcha.brand ค่ะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้า จริงๆอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าบินมาเรียนที่นี่อยากเรียนมาก เลยมาถึงที่เลย ได้ไปดูในเฟซของทาง DOODEE สตูดิโอแล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบ แล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์สิ่งที่พี่ต้องการนะคะ ก็คือเน้นขายออนไลน์ เราก็อยากจะมีลูกเล่นมากกว่าแค่เป็นรูปหรือคลิปที่เราถ่ายปกติ เผื่อจะลองมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ซึ่งพอมาเรียนแล้วก็ได้ไอเดียอะไรเยอะ พอมาเรียนแล้วอาจารย์ให้คุณครูให้ความรู้เยอะไอเดียในการคิดหลากหลาย ซึ่งก็พอจะมองออกว่าเราจะเอาไปทำอะไรกับ แบรนด์ของเรา ให้แบรนด์ของเราดูมีลูกเล่น หรือให้น่าสนใจมากกว่านี้ค่ะ จริงๆ คือมันก็มีหลายหัวข้อที่เรียนแล้วคิดว่าได้ใช้แน่อย่างคือปัญหาของการทำเสื้อผ้าเนื่องด้วยว่าร้านพี่อะจุดขายก็คือสีเยอะมาก แต่บางทีสีมันไม่ตรงกับที่ถ่ายรูปออกมา ซึ่ง อย่างน้อยบางทีไอ้จุดตรงนี้สามารถเอาไปแก้ไขได้ทำให้เราคุยกับลูกค้าง่ายขึ้น ส่งรูปไปลูกค้าเข้าใจเลยอ๋อสีแดงก็คือสีแดงแบบนี้เฉดนี้ไม่ใช่สีแดงแบบออกส้มก่อนหน้านี้พี่จะมีปัญหาในการคุยกับลูกค้านานมากหลายนาทีกว่าจะสรุปได้ว่าเป็นสีเฉดไหน คิดว่าได้เอาไปใช้ค่ะ เรียนออนไลน์ ก็ดีแต่ถ้า ในความรู้สึกพี่นะมาเรียนตัวต่อตัวมาเรียนแบบ private อย่างนี้ดีกว่าเหมือนกับเราสงสัยอะไรหรืออะไรก็สามารถถามคุณครูตรงนี้ได้เลยมันก็ตอบโจทย์ได้มากกว่าเยอะเลยค่ะ แนะนำค่ะ